เซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวแบบ Wi-Fi รุ่น MTS03 ในส่วนของอุปกรณ์นะครับก็จะมี ตัวยึดผนัง คู่มือการใช้งานและตัวเครื่องครับผม ในส่วนขั้นตอนการใช้งานนะครับ ให้นำตัวเครื่องมาแกะฝาด้านหลังออกครับผม ให้สังเกตปุ่มตรงข้างล่างฐาน ให้เรากดเป็นเวลา 8 วินาที เพื่อปรับเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดกระพริบไฟเร็ว หลังจากนั้นให้เข้าแอปพลิเคชัน Smart Life กดรูปบวก กด Add Device เข้าไปที่เซ็นเซอร์ต่างๆ เข้าไปที่เซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวแบบ Wi-Fi แนะนำให้ใช้เป็น Wi-Fi 2.4 GHz นะครับ กดถัดไป กด Confirm กด Link Quickly จากนั้นรอการจับคู่ครับผม หลังจับคู่เสร็จแล้วหากเราอยู่ในตำแหน่งที่เซ็นเซอร์ตรวจจับจะมีการแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ขอบคุณครับ